สวัสดีครับ วันนี้พวกเราช่อง Nakai Diary จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวที่ภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาม่าน อยู่ที่ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะภูผาม่าน อันนี้เป็นครั้งแรกนะสำหรับภูผาม่าน เราพักกันที่ ตากะยายโฮมสเตย์ห้องก็จะประมาณนี้ ซึ่ง มีที่นอนมีห้องน้ำ นี่นี่นี่ วิวข้างหลังจะเป็นแบบนี้ที่จริงมันจะเป็นนา มาพฤษภาก็เลยยังไม่มีนาให้ดู ปกติเขาจะปลูกข้าวเนาะ นี่ ติดหลังเขาแบบนี้เลย มีร้านหมูกระทะ มีคาเฟ่นะที่นี่นี่ข้างนอกจะเป็นแบบนี้ กินอากาศร้อนอยู่นะที่นี่นะ
แต่วิวดีนะ ข้างหลังว่าไม่ได้ ที่นี่วิวดีนะครับทุกคนนี่ก็ slow life กันไป เดี๋ยวตอนเย็นนะ จะพาไปดู ถ้ำค้างคาว
อย่า
ที่เขาจะมีค้างคาวเป็นล้านตัว นะ
เป็นล้านเลยเหรอ
พูดให้มันด้วยไว้ก่อน แต่ง
ภูผาม่านมันก็เป็น เหมือนหมู่บ้านเนาะที่เราเข้ามา
เราก็ทะลุหมู่บ้านมา แต่มันเป็นตำบลนะ เห็นเขียนป้ายไว้ว่าตำบลภูผาม่าน แล้วก็มีรูปค้างคาวนะ เป็นสัญลักษณ์ของตำบลหรือเปล่า
ถ้ามาที่นี่เขาจะมาดูค้างคาว ค้างคาวบิน แบบนี้
ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้ดูหรือเปล่า
ห้องที่นี่ราคา มีหลายราคานะ ห้องเราอยู่1,700
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ขับรถมานั่งเล่นพักผ่อนไม่ต้องนอนพักก็ได้ ขับรถมาเที่ยวชิวๆสวยอยู่
ถ้ามาอากาศหนาวน่าจะสวย อันนี้ร้อนแต่ก็มีลมเย็นๆกางได้
ที่นี่กางเต็นท์ได้ไหม อ๋อที่โฮมสเตย์นี่คือกางเต็นท์ได้
ใช่มีลาน
มีลานข้างหน้าห้องสามารถกางเต็นท์ได้ เดี๋ยวพักผ่อนชิวๆเดี๋ยวตอนเย็นก็ไปดูถ้ำค้างคาวแล้วก็ กินหมูกระทะกันครับวันนี้สบายๆพักผ่อนสบายๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ตรงลานกางเต็นท์มาดูไม่ได้มากางนะ มาดูเพราะว่า
มาเนาะ เอ้ย
เผื่อได้มีโอกาสมากางสวยนะลานเขียวขจี
อ๋อนี่
เขียวขจีเลย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบห้องนอกห้องน้ำอะไรยังไง ยังไม่ได้ไปเดินไปดูห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำเดินไปตรงนู้น ลานกางเต็นท์แถวนี้น่าจะกางได้หมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดินไปดูก่อน <laughs> แยงตาเวอร์
ดูเมฆ
เป็นไงจ๊ะ
เมฆสวยมาก
แยงตามากเลย
ไม่ลุกจริงเหรอคันนะเนี่ย
<laughs> บังหน้านะ เป็นไงคะ ลานกางเต็นท์อุทยานที่นี่
โอ้สวยนะลานแบบเขียวชอุ่ม
ใช่
แล้วก็เป็นวิวแบบภูเขาที่เป็น
วิวภูเขาข้างหลังเลย
ก็คือ ภูผาม่านที่เราไปกันตรงโน้นอ่ะเนาะ น่าจะลูกเดียวกันหรือเปล่า
อ่ะ ลูกเดียวกันแต่ว่าหน้าหลัง อยู่คนละฝั่ง
อืม
ลานไม่ใหญ่นะที่นี่นะ ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะสวย
อืม
ต้องเอาจักรยานมานะ มาปั่นเล่นเข้าห้องนอกห้องน้ำ
โอ้ใช่ถนนดีถ้ามีจักรยานเนี่ยปั่นเล่นสนุกเลย
ใช่ ถ้าจะอยากมาก็เข้ามาที่อุทยานแห่งชาติ
ภูผาม่าน
ภูผาม่านเลย แล้วก็มาติดต่อตรงที่ทำการ
ใช่
ลานก็จะ นี่แหละ อยู่ตรงที่ทำการเลย
โอ้มีเจ้าถิ่นมาวะ
มาแล้วน้อง โอ้ยตัวเดิมหรือเปล่าที่น้องเจ็บตา
เจ้าถิ่น
<laughs> อยากออกกล้องได้อ่ะ
<laughs> เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นอยากเข้าเฟรม
ไปแล้ว เป็นไง สวย
สวยมีทั้งวิวที่เป็นเหมือนวิวหน้าผาเนาะมันอยู่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะ
ใช่
มันมีวิวที่จากมุมสูงมองลงไปแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เป็น ภูเขาอะเนาะ ภูผาม่านสวย ถ้ามากางเต็นท์ชิลๆหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหสนุกเลย
พื้นที่สะอาดสะอ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่พื้นที่สะอาดมากเพราะว่าอาจจะไม่ได้ค่อยมีคนมาเยอะ
ใช่ แต่ไฟฟ้าน่าจะไม่มี แล้วก็ถ้าอยากชาร์จพวกชาร์จแบตชาร์จอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
น่าจะตรงที่ทำการมีปลั๊กให้ชาร์จ
แล้วเขาก็มีโซนนะอีกโซนหนึ่งคือโซนแบบ
โซนประกอบอาหาร
โซนประกอบอาหารอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนแคมป์ไฟอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแบ่งโซนกันดีนะที่ตรงเนี้ย
จริงเหรอไหนแคมป์ไฟ
เอาเขาเขียนไว้ลานแคมป์ไฟสองอะไรอย่างเงี้ยมีลาน
อืม
มีบ้านผาม่าน บ้านภูผาอะไรอย่างเงี้ยมีห้องน้ำ
ใช่ มีบ้านพักให้เช่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใครที่แบบไม่สะดวกกางเต็นท์ก็แล้วอยากมานอนอุทยานก็มีบ้านพักให้เช่า ซึ่งเราก็ รอบนี้มาชมก่อน เพราะว่า เปิดห้องแล้ว
ใช
ก็มาชมเผื่อรอบหน้ามีโอกาสมากาง
่
ว้าย น้าช่วยด้วย
ไม่น่าจะไปแล้วนะไม่ช่วยนะ
อ้ายคนลงไปก่อน
<laughs>
เข้ามากัน
ว้า ว สวัสดีครับ
โอ้หมอบให้ผู้
นี่
โอ้ น่ารักจังเลย
เอานะก็อยากกินด้วย
มีสมาชิก
เอามากินด้วยกันดิ
เขาสิกัดกันเด้อ
กินจะปลามาได้ได้ล่ะ กินข้าวลำได้
เอาแต่ปลาเลยตอนนี้
กินแต่ปลาวะ
เออกินแต่ปลา
ไปดูห้องน้ำห้องอาบน้ำกันนะครับ เมื่อกี้ไปฉี่มาแล้วห้องน้ำสะอาดดีมาก สงสัยดูแลดีแล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้ครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูห้องอาบน้ำเป็นไงเพื่อนห้องอาบน้ำ
อู้ห้องอาบน้ำสะอาดเลย
นี่มีส่วนขนาดเล็ก นี่คือในห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องอาบน้ำทุกคน ดูห้องสุดท้ายแล้วกัน ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
ใช่ไม่มี อุทยานแล้วเนาะ
อุทยาน อยากจะถามหาเครื่องทำน้ำอุ่นอีก
นี่ก็ยังดีอยู่
เออ
สะอาด
สะอาดนะ สะอาดนะ พื้นเพลินสะอาดหมดเลยครับดู
อ่า
ไปดูห้องน้ำผู้ชายต่อ แต่ว่าห้องน้ำผู้หญิงผมคงไม่ได้เข้านะครับ นี่ห้องน้ำผู้ชายดูจากข้างนอกก็ได้ เหมือนกันเลยดูสิ นี่เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าไปฉี่มา นี่ห้องน้ำผู้ชาย โอ้ สะอาดนะ ห้องน้ำสะอาด เป็นชักโครกนะ ห้องน้ำผู้ชายดูสิ นี่ มีชักโครก อ่างล้างมือ มีสบู่ให้ จะเอ ล้างมือก่อน เดี๋ยวเราก็จะกลับไปกินข้าวเย็นแล้วนะ ไว้มีเวลามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมากางเต็นท์ที่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านแน่นอนครับ บอกครับ ภารกิจชมค้างคาวของเราเป็นไงครับ
ค้างคาวชมค้างคาวอะไรยังนั่งกินหมูกระทะเลย
อ้าว ไหนไงไหนโปบอกว่ามีค้างคาวมันจะบินมาให้เราชมไง
อ๋อ ช่วงนี้น่าจะเปลี่ยนฤดูค้างคาวเปลี่ยนทาง
<laughs> เวียนทางเหรอค้างคาวไม่โชว์ตัวอะไรวันนี้
จริงๆจริงๆพี่เขา บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าแนะนำให้ไปดูที่หน้าถ้ำ
หน้าถ้ำใช่ไหม
แต่เรานั่งกินหมูกระทะตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว
<laughs> ก็ยังไม่เห็นค้างคาว
ก็เลย
ไม่ปกติค้างคาวจะบินมาใช่ไหม
จะผ่านถ้าอากาศดีถ้าอากาศร้อนน้องก็จะบินเลียบเขาไป
เหรอ ก็เลยไม่ได้เห็น สงสัยว่าเราจะได้มาดูค้างคาวในโอกาสครั้งถัดไป
นี่ เรียบเลย
ใช่เพราะว่า วันนี้น้องไม่มา
แต่ว่าตอนนี้อิ่มแล้ว
ค้างคาว
เดี๋ยวจะไปพักผ่อนกันแล้วนะ
วันที่2จ้ะ ตอนนี้เวลา 11 โมงที่จริงเราออกจากที่พักตั้งแต่ 10 โมงแล้วเนาะแต่เรากลับไปอุทยานใหม่เพราะว่าลืมของไว้ <laughs> ที่เอากุญแจไปคืนที่พักแล้วก็ตอนนี้ 11 โมงก็เลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตานุช
ตานุสูตรดั้งเดิมนะครับบอก
มีน้ำปั่นด้วยนะมีเค้กด้วยนะที่นี่ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็น่าจะกลับบ้านแหละ
ใช่ หรือว่าจะจบคลิปตรงนี้เลย
ใช่เดี๋ยวจะปิดคลิปตรงที่กินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินได้นะ อันนี้คือหมูตลก
หมูกระจก
หมูสกปรก
อร่อย
เอา
อร่อยอ่ะ
กูไม่เกี่ยวนะ
หมู
อร่อยหอมหอม
อร่อย
ไม่แข็ง
หมูกระจก
คือจะหยิบอีกเนาะ
อร่อย ไปฮะกินข้าวกัน
ใช่
เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปถัดไป
ขอบคุณ ที่กดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยเนาะ มีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะ มีอะไรเผื่อว่าเหมือนหาเรื่องเลย <laughs> ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับยอด Subscribe ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะ
ขออนุญาตชิม
ตัดแซ่บเวอร์
อร่อยมาก
ชิมแล้วเหรอ อร่อยมากอ่ะ
เออ จะบอกว่าหอมมาก อร่อยมากได้ไงวะ หอมมาก
ขี้ตัวแล้ว
กลิ่นแบบ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อร่อยจริง
อร่อย
น้ำซุปหวานฉ่ำ
เหรอ
วันนี้เรากิน
ชิมไหมยังไม่
เล็กน้ำตกนะ
อร่อย
สำหรับวันนี้พวกเราช่อง Nakai Diary คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ